สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย จัดหน่วยแพทย์รถจักษุศัลยกรรมเคลื่อนที่สภากาชาดไทย ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ออกให้บริการประชาชน ณ สถานีอนามัย ตำบลสองห้อง อำเภอบ้านแพรก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช เนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา โดยโครงการรถจักษุศัลยกรรมเคลื่อนที่สภากาชาดไทย ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ตั้งขึ้นเพื่อให้บริการตรวจ และผ่าตัดรักษาราษฎรผู้ยากไร้ และด้อยโอกาส ที่มีปัญหาโรคตา และด้วยพระกรุณาธิคุณ พระองค์ท่านได้พระราชทานนามว่า หน่วยแพทย์จักษุศัลยกรรมสภากาชาดไทย ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นหน่วยแพทย์พระราชทาน ให้ได้รับการบริการรักษาอย่างถูกต้อง จนสามารถมองเห็นและช่วยเหลือตนเองได้ โดยให้บริการเชิงรุกในโรงพยาบาลชุมชน ในถิ่นทุรกันดารได้อย่างครอบคลุมทั่วประเทศ
เริ่มจากว่าเราเราทำงานหน่วยแพทย์จักษุศัลยกรรมสภากาชาดไทยในสมเด็จพระเทพนะคะ เริ่มมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะคะ ก็ปฏิบัติงานกันมาเรื่อยๆที่สถานีกาชาดอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะ แล้วก็มีการไปตรวจตามโรงพยาบาลอำเภอในจังหวัดที่ห่างไกล จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ โรตารี่สหรัฐอเมริกาก็น้อมเกล้าถวายรถผ่าตัดเคลื่อนที่ต่อสมเด็จพระเทพนะคะสมเด็จเอ่อเราก็เลยนำรถคันนี้เนี่ยมาช่วยเหลือประชาชนนะคะ เข้าถึงประชาชนในพื้นที่มากขึ้น เราก็สามารถที่จะเอารถเนี่ยมาตรวจรักษาคนไข้ในระดับตำบลนะคะ ก็จะมาในพื้นที่ที่ห่างไกลที่ด้อยโอกาสนะ ชาวบ้านที่ยากจนนะคะ ที่ขาดโอกาสที่จะไปพบจักษุแพทย์ ซึ่งจักษุแพทย์มักจะอยู่ในโรงพยาบาลประจำจังหวัดนะคะ เราจะดำเนินงานที่ที่ในพื้นที่ในสถานีอนามัย แล้วก็เอารถมาตั้ง แล้วก็ตรวจดูแลคนไข้ในตำบลนี้ แล้วก็ตำบลใกล้เคียงค่ะ เวลาเรารถมาเนี่ยจะมีจักษุแพทย์หนึ่งท่านนะคะ แล้วก็วันแรกก็จะเป็นการตรวจก่อน ว่าคนไข้ที่ทางพื้นที่คัดเลือกมาเนี่ยเป็นอะไร เมื่อคัด เอ่อ เมื่อเราตรวจแยกโรคเสร็จแล้ว เราก็จะดำเนินการรักษาให้ มีทั้งต้อเนื้อที่ต้องทำการผ่าตัดลอกออก เรื่องของต้อกระจกที่ต้องทำผ่าตัดเปลี่ยนเลน หรือเรื่องของเปลือกตาท่อน้ำตา เหล่านี้เนี่ยเราบริการให้ให้ทุกคนที่ที่จำเป็นต้องรักษาค่ะ
ของผู้สูงอายุที่เจอก็คือเลิกเป็นต้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้อลม ต้อกระจก ต้อหินนะคะ ซึ่งเป็นปัญหาจริงๆสำหรับผู้สูงอายุ เพียงแต่ว่าผู้สูงอายุเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยไม่ทราบวิธี ไม่ทราบว่าการแก้ไขเป็นยังไงนะคะ เท่าที่ลองคุยเนี่ยทุกคนก็มีความคิดว่าพอเป็นแล้วเนี่ยคงแก้ไขอะไรไม่ได้ ก็จะไม่ได้รักษา มันก็ทำให้การที่เกิดจากต้อธรรมดาต้อลมเนี่ยมันจะกลายเป็นต้อกระจก ซึ่งรักษาได้ยาก บางคนก็ถึงกับตาบอดไปเลย เป็นโครงการที่ดีมากเพราะว่าคนที่ด้อยโอกาสที่อยู่ในที่ห่างไกลเนี่ยบางครั้งเนี่ยคือความเชื่อถือเก่าๆคิดว่าการเป็นต้อพอมองไม่เห็นปั๊บเนี่ยคือเป็นบุญกรรมเก่าเป็นกรรมที่ที่เป็นกรรมของตัวเองนะคะเขาก็จะไม่ไม่ไม่ไปรักษาเพราะว่าเท่าที่คุยเนี่ยผู้สูงอายุจะคิดอย่างนี้ว่ามันคงเป็นกรรมเรารักษาไม่ได้ พอมีโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เลยต้องพยายามให้ผู้สูงอายุเนี่ยเข้าใจว่าพอแล้วที่เราเริ่มมองไม่เห็นเนี่ยเราเริ่มรักษามันมีโอกาสที่จะเห็นได้ นะคะแล้วก็เป็นโครงการซึ่งหายากมากที่เราจะมีโครงการดีๆแบบนี้ คือถ้าเราไปรักษาโรงพยาบาลเนี่ยต้องรอเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนขึ้นไป แต่ทางสภาออกมาเนี่ยตรวจเมื่อวานพอวันนี้ก็ผ่าได้เลย นะคะซึ่งเป็นโครงการที่เร็วมากก็ยังเสียดายว่าบางท่านเนี่ยมาตรวจเสร็จแล้วก็อาจจะไม่อยากรอนะคะก็จะมีบ้างบางท่านที่กลับไปอะค่ะก็ยังเสียดายแทนโอกาสดีๆแบบนี้ค่ะ
ตลอดก็ฟังไปแล้ววันเนี้ย อีกก็สิแม่บอกเออหมอจะไม่เอาอีกแล้วจะเอาข้างเดียวหมอก็จะยอมเหมือนกันนะท่าแต่ยังไงก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยมันค่อยเป็นชั่วก็จะเอา อีกนะแล้วโอ้โหมาดึกจะดื่นโอ้ย เราก็ไปไหนก็ไปที่ไหนแล้วไม่ไปแล้ววันเหนือวันใต้ไม่ไปแล้วอยู่บ้านน่ะ อ่ะฉันก็ขอบคุณยังเลยเจ้าคุณสภากาชาดไทย เจ้าคุณขอให้เขาบุญมั่นขวัญยืนนะเจ้าคุณให้อยู่ในเมืองไทยไปนานๆเป็นร้อยปีใช่ไหมเจ้าคุณ
และด้วยเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา นายแพทย์วรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทย พร้อมด้วยนางวาสินีผิวพอง นายก